กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ HotspringCat เองครับผม วันนี้ผมก็มารีวิวเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เช่นเดิมนะครับ โดยวันนี้ผมจะมารีวิว deck ครับ ซึ่ง deck ที่จะมารีวิวก็คือ deck นี้ครับ อ่า เป็น deck beatdown นะครับผม แต่เป็นเน้นในการห้ามใช้กับดักเป็นหลักครับผม โดยจะมีพระเอกของเรา สอง ตัวครับ คือการ์ดใบนี้ครับ อ่า ครับ การ์ดใบนี้นะครับผม อ่า ความสามารถการ์ดใบนี้คือ การ์ดใบนี้จะไม่รับเอฟเฟกต์ผลของกับดักครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามจะเปิดอ่า Mirror Wall มาก็ไม่รับนะครับผม หรือฝ่ายตรงข้ามจะเปิดพายุขนนกมาก็ไม่รับเหมือนกันครับ จะเปิด Curse of the Mist ก็ไม่รับ จะใส่การ์ดกับดักเมชิซิริก็ไม่รับหมดเลยครับ ซึ่งก็เป็นการ์ดที่โหดมากครับ อีกใบหนึ่งครับผมคือการ์ดใบนี้ครับ อ่า การ์ดใบนี้นะครับผมก็ในช่วงอ่า Battle Phase ของเราอ่าในช่วง Battle Phase นะครับ การ์ดใบนี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเปิดการ์ดกับดักได้ครับพูดง่ายคือถ้าเกิดในช่วง Battle Phase เนี่ยแล้ว battle กับการ์ดใบนี้นะครับผมก็ฝ่ายตรงข้ามก็ห้ามเปิด แค่นี้เราก็สบายแล้วครับ ค่อนข้างจะโหดนะครับผม อ่ะ ต่อครับ ซึ่งผมใช้คู่กับ skill Beatdown ครับ skill Beatdown นะครับผมก็คือ อ่า หากในสนามเรามี monster ตั้งแต่ ห้า ดาวขึ้นไปครับ อ่า พอเราใช้ skill ขึ้นมาเนี่ย monster ของเราทุกตัวพลังโจมตีจะเพิ่ม สามร้อย ครับ ดังนั้นวิธีการทำให้ monster เข้ามาในสนามนะครับผม อ่า ห้าดาวในสนามครับผม ผมก็ใช้การ์ดใบนี้ครับ การ์ดแมงป่องครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมก็มันก็บูชยันตามปกติแหละ แต่บังเอิญมันมีการ์ด combo ก็คือการ์ดใบนี้ครับแมลงฟักไข่ครับผม วิธีการใช้การ์ดใบนี้นะครับผมก็คือบูชยัน monster ของเราหนึ่งตัวครับผม จากนั้นเอาเลเวลของ monster ที่เราบูชยันไปเพิ่มอีกหนึ่งครับ จากนั้น search หาเผ่าแมลงจากใน deck ครับผมที่เลเวลเท่ากับที่ผลจากบวกนั้นอ่ะเข้ามาสนามได้เลยครับ ซึ่งไอ้สองตัวนี้มันเป็นเลเวลสี่นะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทาง monster เลเวลสี่เป็นหลักครับ อ่า และพอไปเลเวลสี่ปุ๊บจับบูชยันนะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลจะกลายเป็นเลเวลห้าครับ ซึ่งก็คือการ์ดแมลงใบนี้ครับผมแมงป่องอันนี้ก็จะเลเวลห้าทีเราก็สามารถจะหา monster เลเวลห้าในสนามเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า นี่ก็คือความนี่คือ skill Beatdown ครับผม จากนั้นก็เพิ่มพลังไปตามปกติแล้วก็ตีสบายใจเลยครับ การ์ดเวทมนต์กับดักที่ทั่วไปก็ใช้ตามสะดวกครับ อีกจะอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวที่ลงง่ายนะครับผมคือใบนี้ครับ อ่า กิก้าเซเบอร์นะครับผมการ์ดใบนี้จะสามารถลงได้ทันทีนะครับผม อ่าถือว่าลงแบบพิเศษนะครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี monster แต่สองตัวขึ้นไปครับใช้ในการแก้เกมได้ทันทีครับผมฉุกเฉินขึ้นมาก็ใช้ลงได้ครับ อ่าส่วนบาซูนี่ก็คือถ้าเกิดในสุสานเรามีผมเอามารีมูฟครับผมแล้วมายืนไว้นะครับผมจะได้บูชยันได้นะครับ ใครจะใส่อ่าพี่เสือหรือจะใส่ hunter อะไรก็ได้ครับผมแล้วแต่ขอแค่มีมอนยืนใช้บูชยันก็พอนะครับเบฮิมอสนี่ก็เอามาขึ้นมาในสนามนะครับผมเอามาบูชยันเหมือนกันนะครับอ่าละนี่คือการ์ดลักษณะที่เล่นนะครับผมของผมที่จัดมานะครับโอเคว่าแล้วไปลุยกันดีกว่าครับ มาเทิร์นเลยครับ โอเคเจอเปกาซัสครับผม เอาละครับ ไม้สแกนครับ อืมอืมอืมโอเค พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมบวกกับขวานอีกทีก็พลังโจมตี สองพันหนึ่งร้อย ครับถ้าไม่โดนอะไรขึ้นมาก็สบายครับ ขอบอกนะครับผมว่าฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเปิดการ์ดกับดักในช่วง Battle Phase ได้แต่เราเปิดได้นะครับผมเป็นการ์ดที่แสบมากครับผมเอาแต่ได้ที่เป้งเลย ครับ monster พันเจ็ดร้อยครับ เอาละครับหมอไปเลยตามสบายยังไงก็ห้ามเปิด จัวครับ โชกุนนะครับผมโชกุนพลังโจมตีน้อยกว่านะเอาตัวนี้ดีกว่าครับ เอาละ จะทำอะไรไหมจะเปิดก็รีบเปิด <laughs> โอ้ย เจออย่างนี้ก็ต้องใช้เลย พลังโจมตีมันน้อยเกินไป เรียกแมงป่องเข้ามาในสนามครับ เอาละทีนี้มีมอนห้าดาวในสนามแล้วครับ ใช้ skill ได้แล้วครับ หมอบอีกใบหนึ่งนะครับผมกันพลาดครับ โอเคครับตีครับ โอเคครับผ่านครับยังไงก็พลังป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับยังเอาอยู่ครับ turn หน้าผมจะลงโชกุนนะครับผมพร้อมกับติดขวานไปนะครับจับแม่งนอนเลยคอยดู นอนไปซะ โอเคครับ turn จั่วครับ ตั้งโจมตีนะครับผมเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่ลงโชกุนไปก่อนครับ จากนั้นติดขวานให้ครับโชกุน อ่าท่านโชกุนถือขวานแล้วไม่ถือดาบแล้ว เอฟเฟกต์ทำงานครับ battle ครับเอาแมงป่องตีครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีห้าร้อย ชีโป้ครับตามสบายไม่เป็นไร โชกุนตีต่อก็ได้ ผ่านครับ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตั้งป้องกันก็เอาแมงป่องไล่เปิดเลยครับ เอาละตาม combo ครับฝ่ายตรงข้ามไม่เหลืออะไรจะสู้กับเราแล้ว อ่ะจบแล้ว ขาเทิร์นจัวครับ ตั้งโจมตีครับ เอา ลงโชกุนอีกใบแล้วกันครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับ พันแปดครับผมแต่ผมอยากเอาแมงป่องเปิดนะ อืมปิดเกมไปเลยดีกว่าครับ อย่าให้อีกฝ่ายมีหายใจ จบไปหนึ่งครั้ง การ์ดสวมใส่ถามว่าจำเป็นไหมครับผมอาจะจำเป็นก็ได้นะถ้าเกิดจะยืนผลระยะยาวนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะใส่การ์ดอ่า <laughs> ไม่มีอะไรจ้ะ <laughs> โอเคครับ อ่ะต่อเลยครับ <laughs> เจอยูกิครับรอบนี้ เจอ skill Power of Dark นะครับ ก็ ลง บาซูไปก่อนแล้วกันครับ ลงบาซูไปนะครับผมจากนั้นก็ใช้ไข่ครับ ครับแมงป่องเข้ามาในสนามครับตั้งโจมตี ครับแล้วก็หมอบการ์ดป้องกันไว้หนึ่งใบครับผ่านครับ เอาโอเคครับ พันสี่ ครับ ดูดได้เลยเปล่า ดูดไม่ได้นะเข้าเทิร์นจัวครับ ครับ ลงไปเลย เอฟเฟกต์ทำงานครับ <laughs> ยังไงต่อ จะทำอะไรได้ battle พันเก้าตีครับ โดน สองพันสามตีครับ ผ่านครับ ไงต่อ ดูสิยอมแพ้อย่างง่ายดายหมอบไว้ตั้งเยอะแต่กลับทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าห้ามเปิดกับดักครับผมพอเราเคลียร์มอนได้หมดเราก็ตีเข้า life point เนียนๆแล้วครับ มาต่อกัน เอาละครับ เจอแบดดี้คีดนะครับวันนี้ อืม ลงเบฮีมอสไปขู่ดีไหมว่า มันมาอีกแล้ว อ่าเจอขบวนการเซซิฟายทั้งวันเลยเว้ย เขาเทิร์นจัวครับ ลงโชกุนไปเลย มั่นใจว่าไม่โดนกับดักแน่นอน ตีเลย ชีโป้ครับ นอนไป ตอนนี้ผมจะใช้มิลเลอร์วอลไหมหรือไม่ใช้เก็บไว้ก่อนดีกว่า ปิดออฟไปเลย ออฟไปครับ หรือว่าออฟไปเลยวะ โอ้โห มันกะฆ่าเราเธอเดียวเลยเว้ย ได้จัดไป ลงมาดูดนะครับ ก็คงต้องออนไว้ไม่งั้นหมดนี่เอาตายเลยนะขอบอก เอาละ ก็เปิดไปเลยครับโดนหมดนี่นี่เดี้ยงเลยนะเนี่ยขอบอก โอเคครับ ก็ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม จัวครับ โอเคครับ ลงไปพิเศษครับ ลงอีกทีครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับ ตีเองกูก็เจ็บเองอีกเออ แต่ก็ต้องตีไม่งั้นตายกันพอดี battle ครับ ตีเลย มีอะไรห้ามปะล่ะ เจ็บ ผ่านครับ เดี๋ยวมากก็โดนอีกเจ็ดร้อยอีกสองร้อย แต่เรามีมอนสองพันสองยืนอยู่ครับ ถือว่าโอเค Thunder Dragon นะครับ ไปเปลี่ยนมือเล่นนะโอเคจัดไป อ่าครับทีนี้ก็มีสองใบไว้ใช้ skill เปลี่ยนมือเล่น มีอะไรดีๆเด็ดๆไหม อ่าโอเคครับแบทตี้คิดนี่สรุปมันจะเล่นมุกนี้ทุกคนดีนะก็ก็ดีอะครับผมเป็นการรีด deck และแถมเปลี่ยนการ์ดบนมือด้วย อ่ะสองร้อยเอาไปเลย แค่สองร้อย เอายังไงจ๊ะ โอ้โห แม่งแฟกฆ่าทิ้ง ชี้เกียร์ฟรีเราตายเลย แล้วไงต่อบนมือไม่มีมอนอยู่แล้วเพราะบนมือมันเป็น Thunder Dragon อีกฝ่ายนึงเขาก็ต้องลุ้นเหมือนกันครับอ่าต่างฝ่ายต่างลุ้นแต่ ผมได้เปรียบนะ <laughs> โอ้บูชยันพันหก โอ้มันได้อย่างนี้สิสี่ตัวพอดีเลยเหรอ ไม่นี่แค่สามตัวเองหนึ่งอ๋อใช่ Thunder Dragon เออใช่ถ้าเล่นมุกนี้ก็ได้ครับแม่อืมอืมฉลาดดี แต่ผมไม่รับเอฟเฟกต์กับดักนะ <laughs> คุณลืมอะไรไปเปล่าโชกุนมันไม่รับรับไอ้ผลของกับดักนะ เออก็แค่นั่นแหละ โอเคครับเข้า turn จัวครับ ไหนมันมีกี่ใบถึงไหมใบเดียวเสร็จตู้แล้ว ลงไปครับ ติดขวานครับ ดีนะเป็นโชกุน จามหัว เอาสิคุณมีการ์ดในสุสานแค่สองใบ ไม่ถึงสามระเบิดเบฮิมอสผมไม่ได้ ตายซะ ยังมี skill เปลี่ยนมืออีกเหรอฮะ อ่ะไงต่อหมดมุกแล้วนะ โอ้โหยังอุตส่าห์ยืนได้อีก อืม แต่มันก็แก้ไม่ยากหรอกนะครับท่านผู้ชมก็แค่บูชยันทิ้งหนึ่งตัวเองครับ เนี่ยแค่บูชยัน แค่นี้ก็กลายเป็นมอนใหญ่ละเอฟเฟกต์ทำงานด้วย ตี ผ่านครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เกือบครับ <laughs> ลุ้นดีอีกฝ่ายหนึ่งยอมรับว่าเข้าใจเล่นนะครับผมแต่ขณะเดียวกันผมก็ไว้ลายไม่ต่างกันหรอก <laughs> ดูหน้าไม่ได้คิดกับหน้าใครบาทสิครับผมต่างคนต่างหน้าซีดกันทั้งคู่เลย <laughs> เฮ้ยหมดมุกแล้วยอมยอมไปเถอะเปลี่ยนมือก็ใช้ไปหมดแล้ว อ่ะก็แค่นั้นแหละ แม่จะคิดมากอะไรกันมันเป็นการจั่วเทพ โอเคครับ ดีนะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาพลาดเขาเผลอจะทำลายโชกุนเรา อืมครบแล้วนี่พอละครับ เด็กนี้นะครับผมก็มีวิธีการจัดหลายอย่างนะครับผมหลักๆจริงๆก็คือ skill beatdown นะครับผมหัวใจหลักในการเล่น skill beatdown คือการลงมอนห้าดาวหรือขึ้นไปครับห้าดาวขึ้นไปได้อย่างสบายๆนะครับผมจะสามารถเล่นบูอายก็ได้จะไปเล่น deck มังกรก็ได้ครับผมมังกรล้วนนะครับแล้วก็ ใช้อ่าจะใช้มุก Totem Dragon หรือจะใช้ไคบะแมนก็ได้ครับผมทำไงก็ได้ครับให้เราสามารถลง monster ตั้งแต่ห้าดาวขึ้นไปแบบง่ายๆนะครับผมชิวๆนะครับ เพียงแต่ถ้าเกิดเราเล่น Totem Dragon เนี่ยก็มันจะไปติดตรงที่ deck เราจะเป็นต้องเป็นมังกรล้วนนะครับผมมันจะทำให้อ่าโชกุนเราลงไม่ได้นะครับ ก็ หน้าตาไม่อย่างกับโนบุนากะ <laughs> อ่ะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะ อืม ถ้าเกิดเราเล่นอ่ะโอเค เล่นไคบะแมนนะครับผมมันจะเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับผมเพียงแต่มันอาจจะถ้าเกิดเราจะเล่น deck ไคบะแมนมันจะไปหนักทางบูอายมากเกินไปครับ และถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ skill พวก skill พวกการ์ดแกะอะไรพวกนี้หรืออาจจะมี skill ทำให้ลงง่ายขึ้นมามันค่อนข้างจะลำบากครับในการเล่น ถ้าเป็นงั้นสู้ให้จัดเล่นเป็น deck ไคบะแมนไปเลย มันจะง่ายกว่าครับ เอาละครับ อันนี้คือ deck ของผมนะครับผมโอเค มาดูกันดีกว่านะครับเกียร์ฟีดครับมันอ่าเมกาเซเบอร์เนี่ยมันจะไอ้นี่ครับผมมันอยู่ในซองชุดนางฟ้านะครับผมความสามารถมันค่อนข้างจะแสบเลยครับผมถ้าเกิดใครมีสองใบก็ใครมีมากกว่าหนึ่งใบก็ใส่แทนได้เลยนะครับผมมันจะทำให้เล่นง่ายกว่า เพราะว่าพลิกเกมได้เลยครับ ครับ แมงป่องนะครับผมอันนี้ drop จากริชิโดนะครับผมเลเวลแต่ สามสิบถึงสี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ก็ใครยังไม่มีก็ไปตี drop มาได้ครับ อ่ายังพอหาได้ครับ บาซูครับการ์ดใบนี้สามารถแลกหาได้จากที่พ่อค้าครับผม ก็ไปแลกมาได้นะครับ ความสามารถการ์ดใบนี้คือรีมูฟการ์ดในสุสานครับ สามารถรีมูฟได้สูงสุดสามใบครับ จากนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มใบละสามร้อยครับ ตามการ์ดที่ถูกรีมูฟไปนะครับ ก็ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาผมจะมารีมูฟเพื่อให้มันตัวมันใหญ่พอที่จะสามารถยืน monster ฝ่ายตรงข้ามได้ จากนั้นก็บูชยันลง monster ห้าดาวมาครับ ผมใส่มาเพจนี้นะครับ ครับ Two Head Behemoth นะครับผมการ์ดใบนี้ ถ้าเกิดในช่วง end phase นะครับผมและการ์ดใบนี้ถูกลงสุสานถูกส่งลงสุสานนะครับผมด้วยการถูกทำลายนะครับ ก็สามารถอ่าเอากลับขึ้นมาในสนามครับผมแต่การ์ดใบนี้พลังโจมตีป้องกันจะเหลือแค่ หนึ่งพัน นะครับ และสามารถใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งใน หนึ่ง duel ครับ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะใน หนึ่ง duel ดังนั้นต่อให้ผมใส่ สอง ใบมันก็ขึ้นมาครั้งเดียวอยู่ดีครับ อ่ะก็ไอ้นี่โชกุนนะครับผมชื่ออะไรวะเทนคา บิโตะเหรออ่าฮะ อ่าครับผมผมเรียกมันโชกุนนะนะเพราะว่ามันการ์ดใบนี้ที่ญี่ปุ่นมันชื่อโชกุนนะครับ แต่โชกุนอะไรนั่นจำไม่ได้แล้วล่ะก็การ์ดใบนี้จะไม่รับผลของกับดักครับ ส่วนการ์ดใบนี้ครับผมการ์ดใบนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเปิดการ์ดกับดักในช่วงอ่า Battle Phase ได้ครับก็เป็นอะไรที่แสบมากครับ ส่วนการ์ดใบนี้ครับผมลิเลคูนะครับผมผมเอามาฉุกเฉินเวลาเจอมอนใหญ่ครับก็เวลาฝ่ายตรงข้ามเล่นมอนใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยก็เอามาใช้คู่กับพวกการ์ดใบนี้ได้นะครับผมรับรองว่าตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่เจอคีโป้มาขวดขวางนะครับ อ่ะส่วนในนี่ฟิลนะครับผมก็เอามาเพิ่มพลังโจมตีสามร้อยครับผม ก็ใครจะไม่มีก็ไปความจริงการ์ดพวกนี้การ์ดเวทมนต์นะครับผมก็ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้ครับผมจะใส่รีโดคู่สองใบก็ได้หรือใส่สามใบก็ได้ครับผมแล้วแต่มั่นใจว่าตายชัวร์แน่ถ้าเกิดใช้นะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามการ์ดกับดักใช้ไม่ได้จะมีอย่างเดียวคือเอาคีโป้มากันนะครับส่วน Gravity นะครับผมการนี้ก็ไปหาการ์ดสวมใส่อะไรใส่แทนก็ได้ครับทำไงก็ได้ครับผมเพราะพวกนี้พลังโจมตีมันออกจะต่ำๆไปนิดนึงนะถ้าเกิดเราทำให้พลังโจมตีมันสูงขึ้นได้เนี่ยแค่นี้ก็สบายแล้วครับไข่อันนี้ผมมาทำ combo ไว้เรียกแมงป่องครับผมทำให้มี monster ห้าดาวลงง่ายขึ้นครับ ครับ basic ทั่วไปของ deck โจมตีครับผม Mirror Wall ครับ ครับติดใจครับผม Magic Arm Shield ตั้งแต่รีวิวครั้งนั้นแล้วติดใจมากเลยครับผมสนุกมากเลยตั้งแต่ตั้งแต่บูอายตีกันตายสองตัวเนี่ยโคตรเป็นอะไรที่ lovely เลยครับผมรักกันเองฆ่ากันเองไปตายกันเองเราก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียวครับครับ Windstorm ครับก็ อันนี้ drop จากการ up level ของไมค์นะครับผมเลเวลยี่สิบห้าใครยังไม่มีก็แนะนำไปหามาเลยครับผมของจำเป็นต้องใช้นะครับอ่าส่วน Magic Arm นะครับผมไอ้นี่มันอยู่ของชุด Ultimate Rising ครับผมมันไม่มีให้เปิดแล้วนะครับผมแต่อนาคตตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันจะถูกรีมันจะถูก return กลับมาให้เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งใครยังไม่มีก็ สนใจก็ไปลองเปิดหาได้นะครับผมสนุกดีครับมันเป็นการ์ดที่ ฮาดีนะครับโอเควันนี้ผมคงมารีวิวแค่นี้นะครับผมก็ใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe รบกวนช่วยกดทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคงั้นพบกันใหม่คลิปหน้าครับงั้นวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ